Atomic.
สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะวันนี้เป็นอีโคคาร์ยอดนิยมและก็คุ้มมากๆเลยนะครับนอกจากจะประหยัดแล้วยังห้องโดยสารกว้างนั่งสบายที่สำคัญไมล์น้อยสุดๆเลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Nissan Note ตัว Top หนึ่งจุดสอง วี แอล ไมล์ สองหมื่น Nissan Note นะครับสุดยอดรถอีโคคาร์ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่านอกจากจะประหยัดรูปร่างสวยน่ารักแล้วเนี่ยห้องโดยสารกว้างมากๆครับนั่งสบายจุสัมภาระได้เยอะวันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะแล้วไมล์น้อยสุดๆแนะนำคันนี้เลย สองพันสิบแปด Nissan Note ตัว Top หนึ่งจุดสอง วี แอล ไมล์ สองหมื่น รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคือเต็มราคาครับวันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะฮะราคารถใหม่ป้ายแดง หกแสนสี่หมื่น บาทสีสันที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาเลยนะฮะเราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานนี้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยสภาพสวยขนาดไหนครับมากระจังหน้าด้านในเป็นรังผึ้งสีดำ ล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยใสปิ๊งเลยนะฮะโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ฮะโคมไฟนี่สวยใสปิ๊งเลยนะฮะกับไมล์แค่ สองหมื่น ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ในตัวเสร็จสรรพตามสเปค วี แอล นะครับไฟตัดหมอกโคมไฟใสปิ๊งเลยนะฮะ แล้วมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเท่ๆแบบนี้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากเป็นสีดำแดงนะครับปัดกับตัวรถแล้วโอ้โหสวยมากนะฮะ สีสันล้างขึ้นมาแล้วฝากระโปรงนะครับเจ้าของเดิมให้มาจัดว่าสวยใช้ได้เลย มีขนแมวบ้างเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะน่าจะขัดได้นะฮะเดี๋ยวขัดให้แล้วกันนะดูแล้วไม่น่าไปยุ่งอะไรนะครับกันชนก็ดูแล้วใช้ได้นะครับสีสันโอเคมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยขนแมวมีนิดหน่อยดูแล้วขัดได้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะแต่ที่ต้องทำให้ก็คือสเกิร์ตด้านล่าง นะมีถลอกเบาๆเดี๋ยวชิ้นนี้เก็บงานสีให้นะครับ ภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาสวยดูดีเนียนใสลงตัวมากมีสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะครับขอไปยัง บางใสใช้ได้ เพราะฉะนั้นแถบนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะ ไม่น่าไปยุ่งไม่น่าไปทำอะไรทั้งนั้น ปล่อยไปตามธรรมชาติ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มือจับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อย หลังคาดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ล้างน้ำเปล่าขึ้นมาก็ดูโอเค น่าจะไปตามนี้ได้เลยนะครับเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับ ล้อกันต่อนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับ เนื้อแม็กลายเดิม สเปคเดิมโรงงานเป็นสีเทานะครับ สวยมาก ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะ ใช้แค่ สองหมื่น โลนะครับ ส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่ายังค่อนข้างสวยนะ เป็นยาง อ่า ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ยางแม็กซิส อ่า แม็กซิสเบอร์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ ปีอะไร สองพันยี่สิบสอง ปลายปลายปี โอ้โห ถือว่าดอกยังค่อนข้างใหม่มากนะครับ ดอกสวย ดอกลึก ดอกเต็ม สี่ปีได้แน่นอน หลังจะเป็นดัมเบรกนะครับ เนื้อแม็กด้านหลังก็สวยใช้ได้นะครับ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับ ได้ยางแม็กซิสปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปี ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใหม่แค่ สองหมื่น ใช้กันได้อีกยาวนะครับ โครงสร้างกันต่อฮะ ด้านหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับ สะโพกหลัง marking หัวน็อตแต้มสีอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูในแห้งสวยเดิมใส ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับ ด้านในน็อตเดิมไม่มีถอด สติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ เสาหน้าขวาครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลย ซอกในเดิมหมดแห้งสนิทแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีพ่น มาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะ มีสเกิร์ตให้มีสปอยเลอร์ให้เสร็จสับขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ไฟท้ายซ้ายเป็นไงสวย ฝาท้ายเรียบร้อยดูแล้วไม่ต้องทำอะไร ไฟท้ายขวาโอเคสวยกันชนด้านหลังเรียบร้อย สเกิร์ตเรียบร้อยนะครับ ดูแล้วท่อนท้ายนี่สวยเลย มีขนแมวนิดนึงตรงนี้เบาๆ ดูแล้วไม่น่าเกลียดปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไร ฝาท้ายเปิดมามี Smart Entry ให้ทางด้านหลังด้วยนะฮะ เปิดมาแล้ว ฮึบ ด้านหลังนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คแห้งๆน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับ ฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีพ่น ตะเข็บเม็ดอาร์คซ้ายขวาเหมือนกัน ด้านหลังแนวซิลิโคนเดิมๆโรงงานผิวตอนแห้งๆนะครับ นี่กว้างมากเลย พื้นที่ด้านหลังเห็นไหม คุ้มจริงๆนะครับ มีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากพรมพื้นยังสวยดูดี ล้อไหลมีให้นะอุปกรณ์แม่ลงแม่แรงมีครบคันล้อละไอเป็นล้อกระทะนะฮะด้านหลังแห้งๆนะครับแนวซิลิโคนของเดิมโรงงาน ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ภาพรวมแถบซ้าย แถบนี้ก็ดูแล้วใช้ได้นะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบ เคาะไปยังบางใช้ได้ ดูแล้วแถบนี้ก็น่าจะขัดอย่างเดียวด้านหน้าขนแมวเบาๆนิดเดียว ขัดให้ละกันไม่ต้องไปยุ่งอะไรละสีสันเขาให้มาค่อนข้างเรียบร้อยตรงนี้มีขนแมวเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดปล่อยไปด้านหลังล้อแม็กเรียบร้อยสวยนะขับฝีมือเลยไม่มีถลอกนะฮะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้กันอีกยาวๆล้อหน้าซ้ายก็สวยสี่วงสวยหมดนะครับ นะถลอกมีบ้างเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดนะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยมากใช้กันได้ยาว โครงสร้างกันต่อ หลังซ้ายนะเม็ดอาร์สวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านใน ตัว L คมๆน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรนะครับ เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะซอกในแห้งๆเดิมๆแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ ภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับตุลาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของนิสสันครับไปดูเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่องเล็ก Eco Car หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเจ็ดสิบเก้าแรงม้า เกียร์ ซี วี ที ฮะเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ประหยัดถึง สิบแปด โลลิตรเลยคันนี้ไมล์แท้ สองหมื่น โลไม่เคยติดแก๊สนะครับ มาดูสภาพกันเลยฮะซอกในเดิมหมดฮะหัวน็อตด้านในเดิมๆแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ที เอ อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามเลขตัวถังของจริงด้านในนะฮะลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ อ่ะเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามคันหน้าดูง่ายครับโล่งๆไม่มีอะไรบังแล้วต้องเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นรูกลมคมกริบฝั่งซ้ายเบ้าโช้คแห้งสนิทรูกลมคมกริบแบตเตอรี่เดี๋ยวเกินหกเดือนไหม เกินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแก้มซ้ายน็อตไม่มีขยับนะฮะซอกในน็อตเดิมทุกตัวฝาหน้าก็เดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับด้านใต้แห้งสนิทกันร้อนยังสวยสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นฝาแท้สลักคำว่านิสสันกลับด้านแบบนี้สติกเกอร์เนียนทุกแผ่นนะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะฮะ เดิมมากฮะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันตัวนี้จริงๆตามสเปคโรงงานมีแต่เบาะผ้านะครับไม่ว่าจะท็อปไม่ท็อปก็เป็นเบาะผ้าที่เห็นนี่ก็เจ้าของเดิมทำมาให้เรานะครับไม่ใช่ของผมทำนะเจ้าของเดิมทำมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นสีดำแดงนะครับเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะฟอกขึ้นมาแล้วจัดว่ายังสวยมาก นะก็ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะไมล์สองหมื่นก็จะสภาพประมาณนี้นะฮะค่อนข้างยังสวยเลย แผงข้างก็เช่นกันเจ้าของเดิมทำจากเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังให้เราแล้ว ที่เหลือเป็นงานพลาสติกดำโรงงานให้มาก็ยังสวยดูดีนะฮะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Extra Co ยังสวยขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์ม Extra Co ยังสวยแผงยังสวยนี่ห้องโดยสารกว้างมากเลยนะครับ สุดยอด คุ้มจริงๆ ใครอยากได้อีโคคาร์ที่คุ้มบอกเลยโน้ตเนี่ยคุ้มมากนะฮะนั่งสบายๆหลวมๆหัวหมอนสามตำแหน่งพับได้ด้วยนะ นี่ครับ แผงท้ายเป็นพลาสติกดำ จัดว่าสวยเลยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะแผงซ้ายแผงขวาแผงล่างอะไรนี่สวยมากนะครับ ดูแล้วคันนี้ไม่ได้ขนของอะไรมากมายนะครับเนียนมาก ตัวเบาะพับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้นะ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับสวยนะครับ ฟิล์มก็สวยเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ เนื้อเบาะเจ้าของเดิมให้มาสวยเลย ห้องโดยสารกว้าง นั่งสบายนะครับ ประตูหน้าซ้ายก็สวยครับ เรียกว่าสี่บานสภาพใกล้เคียงกันหมดเลย ฟิล์มก็สวยเบาะฟอกขึ้นมายังสวยดูดีมากๆเลยนะครับ ไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้นะครับ เป็นปุ่ม start ครับผม สตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะ ไมล์สองหมื่นหกพันโลเท่านั้นเอง โอ้โห น้อยมาก เปิดแอร์ก่อนร้อน เป็นแอร์ดิจิตอล ปรับความแรง เจ็ด ระดับ อุณหภูมิดิจิตอล ไล่ฝ้าหน้าหลังมี แอร์ออโต้ก็มี มีทุกอย่างนะ คอนโซลรุ่นนี้เป็นพลาสติกสีดำแข็งๆ โดยรวมถือว่ายังเนียนใช้ได้ ถุงลมคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ และหน้าจอของปี สิบแปด นี่นิสสันก็จะใช้ของ Kenwood นะครับ เป็นจอระบบสัมผัส นะ เล่นอะไรได้มั่งอะ ต่อโทรศัพท์ได้นะครับ เล่นบลูทูธได้ ต่อ iPod ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะ แล้วก็กล้องหลังรุ่นนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ กล้องหลังอยู่ด้านบนพร้อมกล้องรอบคันนะครับ อ่ะ ด้านล่างกันบ้างก็จะมีอะไร ร่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ แล้วก็เบรกมือแบบทั่วไปนะ มีให้ รู power outlet ตรงกลางมีร่องวางแก้วน้ำมีตรงนี้ไว้วางของกระจุกกระจิก พวงมาลัยมี cruise con ไม่มี cruise รถเล็กไม่มี cruise control มีแต่ multifunction ให้ เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวยวัสดุสวยเลย พวงมาลัยดีนะ ตัดด้านข้างขยับแข้งขยับขาง่าย เนื้อพวงมาลัยยังสวยนะครับ เนียนเลย ปรับได้กี่ทิศทางเนี่ยมาดู นะฮะ อ่ะ ฮึบลงขึ้นลงขึ้นได้ขึ้นกับลงแค่นั้นนะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน คนขับนี่จะเป็นออโต้บานหนึ่ง central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะ และที่ไฮไลท์ของตัวท็อปเลยคือออปชันอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ย นี่อีโคคาร์เลยวะเนี่ย auto start auto stop ระบบช่วยเตือนก่อนการชนไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลน ระบบควบคุมการทรงตัว กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะ มีกล้องให้ในตัว นะครับนี่เลนนู่นเลนนี่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นกล้องนะครับ ด้านบนมีไฟน่ารักน่ารักด้านหน้าดวง ตรงกลางอีกดวง เพดานที่บังแดดเป็นสีเทานะพลาสติกยังไม่แกะเลย มีกระจกให้ สองฝั่งเลยนะ เพดานสวยเลย สีเทา กริบกริบฮะ สวยดูดีใช้ได้ ด้านซ้ายด้านบนจะเป็น ยู เอส บี กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านล่างจะเป็นเก๊ะทั่วไป นะ มีอะไรให้เรารีโมทมีให้นะครับ แล้วก็อะไรครับเนี่ยเยอะแยะมากมายก่ายกอง สมุดเช็คระยะมี นะอ้าวอะไรอีก โอ้เยอะแยะเอาคู่มือก็มีอยู่ลึกเหลือเกิน เก๊รุ่นนี้ดีจังเลยอ่ะให้มาลึกมากเลยนะอ่ะ สำเนารถกับ สมุดนะอ่ะมาสำเนารถก่อนก็ได้ ซื้อเงินสดด้วยครับพี่น้องผู้หญิงขับมือเดียวสุดยอดไปเลย นะ โมเดลผลิตฮะปี สองพันสิบแปด ครับผมป้ายกรุงเทพนะฮะ อ่าสีดำเดิมโรงงานฮะเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ที เอ เอ อี ลงท้ายด้วย หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เอ่อ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ อ่าเลขเครื่องยนต์ เอช อาร์ หนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ บี ครับเบนซินสามสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับ สมุดเช็คระยะก็มีนะสุภาพสตรีมือเดียวซื้อเงินสดออกรถกันยายน สองพันสิบแปด นะครับเป็นตัวท็อป หนึ่งจุดสอง วี แอล สีดำ เลขแชสซีลงท้ายด้วย หนึ่งสามหนึ่งเก้าศูนย์ เครื่องยนต์ เอช อาร์ หนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ บี นะครับ อ่าเดี๋ยวไปลองขับกัน Nissan Note นะครับมีกล้องให้รอบคันเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ ป๊าบเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าออกตัวไปก็ถือว่าไม่อืดเท่าไหร่พุ่งใช้ได้นะครับสำหรับการขับในเมืองนี่เหลือๆอยู่ละ เบรกก็ยังดีช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มนะครับเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับพวงมาลัยจัดว่าเบาเลยครับ เป็นรถที่คล่องตัวขับสนุกนะครับ ขับในเมืองนี่สบายทางไกลก็นิดหน่อยนะอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นสเปคอีโคคาร์ขับก็อย่าเร็วมาก วงเลี้ยวน่าจะได้อยู่นะครับวันนี้รถก็เยอะอีกแล้ว แต่ด้วยความเป็นรถเล็กผมว่าสบายนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ขนาดมีรถขวางนะฮะกลับรถกันแบบเหลือๆเลย สบายสบาย นะครับ ทีเดียวผ่านสบายๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยดีกว่า ไป Nissan Note ตัวท็อปครับ ใครเล็งอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลย เพราะว่าเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว แล้วไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะ สองหมื่น โลแท้ๆเลยนะฮะ คันนี้เลย ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงตัวท็อปนะ วี แอล หกแสนสี่หมื่น บาท วันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ห้ามช้าเลย ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ได้สีดำเท่ๆ ได้ชุดแต่งรอบคันเท่ๆ แบบนี้ ห้ามช้านะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยฮะ มี warranty ให้เหมือนเดิมครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าสู่นิสสันเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Nissan Note ตัวท็อปสีดำไมล์ สองหมื่น แล้วราคาโดนใจแบบนี้ ห้ามช้าเด็ดขาดรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม